จากหลักฐานที่รวบรวมมาบอกว่าเจ้าช่อฉนสร้างหนทางร่ำรวยให้กับวงตระกูลเจ้าจะปฏิเสธหรือไม่ มาหลง
ไม่เป็นความจริงนะครับใต้เท้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ข้าสร้างฐานะด้วยหยาดเหงื่ออดออมด้วยความบากบั่น
แล้วนี่อะไร หลักฐานบ่งชัดว่าเจ้าไม่มีทรัพย์สินมาก่อน
ท่านเล่นเฟซบุ๊กด้วย
แต่กลับมีธุรกิจเติบโต
อะไร ใช้เป็นหลักฐานได้ด้วยเหรอ
เงินทองมากมายเช่นนี้ ฐานะอย่างเจ้าไม่ควรมี เครื่องประหารหัวสุนัข
แต่ข้ามีรถ
เนี่ยยังจะโชว์รวยอีกเนี่ย
สามหาวข้าไม่ได้มาเล่นๆนะจัดหนักเลยไหมครับใต้เท้า
เดี๋ยว เรื่องนี้ข้าอธิบายได้นะครับใต้เท้า
ใช่ค่ะใต้เท้า
ว่ามา
ข้าอดออมซื้อรถเป็นคันแรกโอ้โหมาทำไมกันเยอะแยะนี่แบกหมี่เกี๊ยวเที่ยวขายคนไปทั่ว
ชามแล้วก็ชาม
จนวันหนึ่งเจอแม่นางแนะนำตัว
มีแจกนามบัตรด้วยเว้ย
อยากขยายครัวแลกรถไป ได้เงินมา
เหลวไหล เจ้าบอกเอารถไปแลกเงินแต่เหตุไฉนรถของเจ้ายังจอดอยู่ตรงนี้ ให้ความเท็จซ้ำซ้อน เจ้าหน้าที่
เอาฟังข้าก่อน ข้ามีพยาน
เบิกตัวพยาน
เห็นขาก็รู้ว่าสวย
ใครอะแม่นางธนชาติไงท่าน
ใต้เท้าข้าขอยืนยันว่าเป็นความจริงสินเชื่อธนชาติรถแลกเงินรับเงินสดรถยังมีขับ มาหลงท่านนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะใต้เท้า
ได้โปรดเถอะใต้เท้า
ช้าก่อนแม่นางแต่ข้า search ดูข้อมูลในนี้เขาบอกว่ารถคันแรกติดล็อก
เย้ย
โอนไม่ได้ใน5 ปีนี่แม่นาง
ที่ธนชาติถึงจะเป็นรถคันแรกติดล็อก5 ปีแต่ไม่ติดไฟแนนซ์ก็สามารถเอารถมาแลกเงินได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัดสินว่ามาหลงผู้นี้เป็นผู้บริสุทธิ์
ขอบคุณใต้เท้าขอบคุณใต้เท้า
อ้าวจะรออะไรกันอีกอ่ะ เลิกศาล
ขอบคุณ
รอดแล้ว
รับเงินสดรถยังมีขับรับใช้ประชาชีตีราคาตรงส่งเสริมคนดี มีรถคันแรกแลกเงินกับธนชาติโอกาสมากมายผ่อนแสนสบายแสนละ59 บาทต่อวันสินเชื่อธนชาติรถแลกเงินเยอะนะ รถข้าที่จอดอยู่ข้างศาลวานแม่นางช่วยจัดให้ข้าทีนะ
ได้ค่ะ